มา ปะกับศักแลเนาะ บ่ฮู้จะแก๋งหยังเนาะ ยามแลงๆ ก้ายครับ ของกิ๋นนะ มา วันนี้ได้กะหล่ำมาหัวเนาะ จะคั่วใส่วุ้นเส้นเนาะ ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นครับผม ง่ายๆ ต้องไปเซาะหยังนัก ก้ายกับของกิ๋นเนาะ มะแลงเนาะ บ่เยียะก็บ่ได้กิ๋นนะเนาะ ซื้อก็บ่ถูกปากกันเนาะ โอ้ เป๋นไรครับ ไปดูวิธี มา นี่พริกแก๋งเฮาตำไว้ละ พริกแต้กะปิเฮาเตรียม นี่ได้กะหล่ำมาหัว ไข่ครับ สามแก่น สามหน่วย นะ วุ้นเส้นศักแลแจ้น้ำไว้ละ คั่วกะหล่ำใส่วุ้นเส้นครับวันนี้ เอาง่ายๆ สักกำเนาะ ก้ายกับของกิ๋นแต๊ๆ ละ ไปครับ ไปซอยกะหล่ำกั๋นก่อน มา เอาไข่เอามาไว้นี่ก่อน มาครับ ซอยกะหล่ำของเฮาก่อนเนาะ หัวไปเล่นไปเล่น ขายก็บ่ได้ นะครับ ซอยเลย คั่วใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นครับ วันนี้นะ งกได้ บ่ได้กิ๋นเมินแล้วเนอะ คั่วกะหล่ำใส่วุ้นเส้นนี่นะ ซอยเสร็จใส่กะละมังครับ ซอยปะโขกปะข่าพวกนี้เนาะ ต้องเอางามล้ำเหลือ เนี่ย มา ซอยเรื่อยๆ ครับ เอาจ๋นปอกิ๋นว่า เหลือก็ไว้ห่อไปเยียะก๋านพูกเนาะ พอก่อนครับ เดี๋ยวมันจะหลายแล้วไป นี่ไว้กับลาบเนาะ จะลาบเมื่อใดบ่ฮู้เตื้อ ไปครับ เดี๋ยวมาดูวิธีผัดกันเลย เปิดแก๊สของเราก่อน แก๊สก็จะใกล้สิ้นพระชนม์แล้ว น้ำมันใส่ครับ เอา น้ำมันสิ้นพระชนม์ไปละ รอน้ำมันฮ้อนก่อนเนาะ นี่ น้ำมันฮ้อนเรียบร้อย เราจะเอาพริกเราลงไปคั่วก่อนเด้อ พริกน้อยเดียวครับวันนี้ บ่เน้นเผ็ด คั่วพริกให้มันหอมๆ พริกเฮาหอมเรียบร้อย เอาไข่ใส่เลยครับ ตอนนี้ศักแลจะใจ๊สักสามแกนเด้อ สามฟอง พอ เปลือง มา ตีไข่ให้มันแตกครับผม เนี่ย มันบ่ยากหรอก ตีไข่ให้มันแตกก่อน เนี่ย โอ้ น่ากินขนาดนั้นเลย ไข่แตกเรียบร้อย ต่อไปเอากะหล่ำใส่ครับ นะ ใส่เลย โกนขนาด พูด โคเล่โคเล่ลงไป นี่ คั่วไข่ใส่กะหล่ำ ใส่วุ้นเส้นครับ วันนี้ บ่ต้องเน้น บ่ต้องเหลือจิ๊นนะ จิ๊นเต็มตู้เย็นเนอะ บ่ใจ้ว่าบ่มีจิ๊นนะ ศักแลก้ายอยู่บ่ได้ บ่อยากจะเยียะเด้อ นะ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ลงไป มา แล้วก็โกนแหมรอบ นี่ ปิดฝาหม้อก่อน รอกะหล่ำเฮายุบตั๋วก่อนเนาะ อัปเดตสถานการณ์หม้อเฮาก่อน นะ โอ้ น่ากินอยู่เด้ มา แล้วเพิ่มสีสันหน่อยด้วยซอสหวาน นะ ซอสหวานเพิ่มสีสันหน่อยนะครับ นี่ศักแลจะคั่วมันจนแห้งเลยนะ น้ำบ่เอาไว้ครับ เราจะใส่วุ้นเส้นให้มันแห้งๆ เนาะ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ สีถ้าจะเหมาะนะครับ ชูรส รสดีใส่ลงไปก่อนเลยนะ รสดีสักแป๊บ ต่อ ใส่น้ำตาลลงไปสักหน่อยเพิ่มสีสัน เพิ่มความหวาน จะเพิ่มสีสัน บ่หวานก็จะแดกละ มา โคเล่โคเล่ก่อน นี่ครับ สีสันมันน่ากินก่อครับ คั่วกะหล่ำใส่วุ้นเส้นเนอะวันนี้นะ แห้งๆ ศักแลบ่เอาน้ำไว้เด้อครับเนาะ มา ต่อไปโรยด้วยวุ้นเส้นครับ นะ นี่ อบไว้นี่ก่อน ยังบ่คนเตื้อ ปิดฝาไว้แหมกำครับ รอน้ำมันแห้งก่อนเนาะ นะครับ มาคุเล่คุเล่ของเราก่อน อารมณ์บ่ค่อยดี นี่ ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วเนาะ มันค่อนครับ มา เดี๋ยวศักแลจะจีมหื้อผ่อก่อน ว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด ของศักแลเนี่ยบ่ต้องจีมหลายนะ บอกแล้วบ่เจื้อ บ่ต้องจีมนัก สุดยอด เวรี่กู๊ด ใส่น้ำมันหอยครับ อันนี้เผื่อใส่น้ำมันหอยแล้วเนอะ ใส่ลงไป เอาลำว่า บ่เกี่ยวกับปริมาณเนอะ นะ นี่ ตี๋มันเข้ากั๋น น้ำมันยังบ่แห้งแต๊เตื้อ นี่ เรียบร้อยครับ แต่ศักแลยังบ่เอาออกเตื้อ ศักแลจะเอามันแห้งก่อน นะ ลงน้ำมันหอยเรียบร้อย เฮาลองจีมผ่อว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับตะกี้ก่อเนาะ รสชาติเยี่ยม เนี่ย เริ่มจะแห้งละ เริ่มติดมะขามละ มา แต่อี้ก็ปอแล้วนะครับเนาะ เอาแห้งเกินถ้าจะบ่ได้ เดี๋ยวมันติดหม้อขาง เรียบร้อยครับ คั่วกระหล่ำใส่วุ้นเส้น สูตรศักแล เนี่ย แต่อี้ก็เหลือกิ๋นละ ปิดแก๊สครับผม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเนอะ อย่าไปลืมกั๋นนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ